สวัสดีครับผมเองครับ Real เตอร์เหมือนเดิมนะ ซึ่งคลิปเมื่อกี้ก็คือผมบอกว่าช่องคลิปแอนิเมชันซึ่งผมจะเริ่มเรื่องให้ฟังก็คือ ตอนที่ผมเริ่มเรียนครั้งแรกอะคือผมไม่รู้ว่าผมอายุกี่ขวบอะนะ <laughs> แต่ช่างมัน ซึ่งผมเกิดเดือน 27 ธันวา 2009 หรือปี 2552 เนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งผมจะบอกเลยว่าชีวิตผมนั้นเศร้ามาก อย่างเช่นตอนที่ผมเกิดมาปู่ผมก็เสีย ผมไม่รู้ว่าเสียตอนไหน ผมก็จำชื่อปู่ผมไม่ได้แหละ <sighs> แถมปัจจุบันนี้ผมปิดเทอมแล้ว แล้วผมจะขึ้นป.5 แล้วด้วย ซึ่งจะบอกให้ว่าระวังโควิด-19 ด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งท่านผู้ชมไม่ระวังก็โดนแตกแน่นอนเฮีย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 โทษทีผมโดนอุ้ยเชี่ยกูลืมไปว่าเดี๋ยวห้องกูอะโอเคสวัสดีกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกดติดตามเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยวันนี้ผม Real เตอร์ไปแล้ว